Alpaca Hill สวนผึ้ง
เข้าชมน้องสัตว์ได้ทุกโซนแตกต่างแค่กิจกรรม ตอนนี้อัลปาก้าของเราเหลือแค่ตัวเดียวนะคะ เราไม่มีรถนำเที่ยวคุณลูกค้าต้องเดินเองทั้งหมดนะคะ
ไม่ได้ครับสาม
แล้วทำไมต้องตัวเก่งด้วยอ่ะ
เออนั่นเลยดิ
โอเค
ทำไมต้องเก่ง
เออเก่งเราเห็นได้ชัด
เออทำไมทำหน้างั้นน่ะ ทำหน้าเหมือนแบบอุ๊ยดีจังเลยมีคนอุ้มแล้วเหนื่อย โอเค
เออทำไมมันนอนอย่างนี้ล่ะลูก
มันเหมือนมันห
อาการ
มดแรงแล้วเออ
ลูก ทำไมเล่นเยอะหรือยังไงอาการมันเป็นยังไงบอกหมอสิ ฮะมันเป็นยังไงลูกโอ้ยโอ้ยหัวยกไม่ไหว
นี่ทำไมน้องนอนงั้นนะ
นี่ไงน้องนอนอยู่ เลย เออ เออ ไปทั้งไม้ อ๋อนี่มาเอาเองเลย แคนนอนแคนนอนเขี่ยอินดี้เขี่ยไปลูกตรงนั้นพอเขี่ยไปก็ตรงนั้นพอเออเดี๋ยวเขากินเองเดี๋ยวเขากินเองอย่าให้ตกอย่าให้ตก เออ
อะไรอะเคนนอนหายไปไม่มีอะไร
อ๋อ thank you
เอาตามมาถึงนี่เลยอะ แบ่งกันแบ่งกันไป
มาจากโน่นอะนะ
มาได้ยังไงเจ้ามาได้ยังไง
แค่ ยังไง
เอาอีกเหรอน้องเอาอีกเหรอ
อ้าว อ้าวมิ มิ
<laughs> งั้นเนอะไปถึงตรงนู้นเลยนะ เออ
นู่นนู่นนู่น
อ่ะพี่เอาอ่ะ มันไวมาก มันดึงแรงมาก คือมันเดิน
ลูกกระสุนแล้วมาแล้ว กินไหม
มัน
อ้ามอ้าม เอาไปกินที่ตกเฉยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขู่มันขู่
มันดุอ่ะ
เข้าไหมอ่ะ เข้าไหมอ่ะ เออ
เข้าแล้วเข้าเองด้วย
เฮ้ย นี่พูดว่าอะไรนะ พ่อจ๋าเหรอ เนี่ยพ่อจ๋าได้ยินปะโอเค
เฮ้ย
พ่อจ๋า แม่จ๋า พ่อจ๋า นี่ไง พ่อจ๋า
ได้ยินไหม
พ่อจ๋า
พ่อจ๋า
แม่จ๋า น่ารักจังเลย เหนื่อยมาก อ่ะ
นั่งนะนั่งอันนี้แล้วเดี๋ยวไปให้พี่เขาเอามา
มองกล้องลูก หนึ่ง สอง สาม ลูก จ้าเอ๋ ชื่ออะไรครับ ชื่อแฮ่ ชื่อแฮ่ นี่ไง เห็นไหม
เริ่มข้อจ๋า
ชื่อเต่านะคุณกัน ดีดีเลี้ยงเลี้ยง
อยู่กับพ่อได้
อ่า
เท่ด้วยอ่ะอย่างเท่
สเพนยาซิบาบาซิบาบา
พ่อของเขา
เออ
เขาเจอพ่อของเขาแล้วเอามา
ได้เลยโหต้นได้อยู่นะ
อ่ะถ่ายรูปเลยจ้ะ
ไม่ขึ้นลูก
อ้าว
เออไม่อยู่กับอินดี้จริงด้วย โอ้โห
ลิงบอก
อ่ะเพียบ
อุ้ยหน้าแม่เหมือนลิงหรือเปล่าลูก
ก็อันนั้นเป็นพ่อไง อันนี้ก็เลยเป็นแม่ไง
อุ้ยมันแพะแล้วมันก็แกะอย่างนั้นเหรอ
ไปมันก็จะได้นะ กินไหม
ไม่รู้นู่นแคนนอน
มันจะเลย
เป็นไง วิธีแกะเมล็ดทานตะวันที่ถูกต้อง
อยากได้ตัวสีฟ้า
วิ่งหนี
อ่ะ เอออ่ะ
เฮ้ยมันหลวมใส่ผมแม่
แคนนอน อ่ะต้นเพียว ต้นเพียวอุ๋งอ่ะไปแล้ว
ไม่กินที่มันเป็นเยื่อด้วยนะแค่เอาอันข้างในอ่ะ แล้วทิ้งเยื่อ ตอนนี้หรอ มาแล้ว
นี่อาหารสุดใหม่ ใส่
อย่าทำให้แบบตกใจดิ
นี่
เขาไม่กินเม็ดเล็กกันเลยอ่ะ
อุ้ยอ่านไม่แก้ม
อุ้ย
ตัวเล็กตัวเล็กสีฟ้าบินไปอ่ะ
อุ้ย สวย ตัวนี้สีสวย
อันนี้ตัวหนึ่ง ต้องเก็บแล้ว
ไหนเป็นไงบ้างอุ๋งโอ้โหย สวยด้วย
มันจะวิ่งฉกปะเนี่ย นี่คนตบมือคนนี้คนตบมือเอ้ยมัน
<laughs>
อะไรอ่ะ
มันทำหัวตายฮะ
ดูดิ ตบมืออยู่
ดูมันทำพร้อมกัน
โอ๊ยหันพร้อมกัน เอ้ยทำไมอ่ะ เออ อะไรลองหยุดดิลองหยุดดิ
ไม่หยุด
เอา มึนมึน โอ๊ยเครื่องแห้งเครื่องแห้ง เอ้ยแล้วมันเร็วขึ้นอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
อ๋อ
ยัง
อ้าว มันสลัดขนไหมอ่ะ Happy birthday อันนี้คือหลับหรือตาย
นั่นน่ะมีมองตัวนั้นดิ
อ้าวกินแหวนนะลูก
ตัวไหนใหญ่ที่สุด
แต่มือเข้าไปได้ อยากลอง แล้วกระโดดมาแล้วกระโดด โอ้โห แล้วถ้าถือกินน่ารักจังเลย
มีป้อนเบบีได้ไหม
ไม่บอก ได้เดี๋ยวจะได้ถ่ายรูป
อุ้ย
อาหารที่แข็งมากอ่ะ
โอ้
ตัวอย่างหนัก
เชือกหมดอ๋อเชือกหมด ไก่ขี่ไป น้ำหน่อยได้ไหม เนี่ย แบบนี้แบบหน้าฟิน นี่ อุ้ยระวัง ไปเลย โอ้นี่ข้ามมาด้วย อินดี้ไปแล้ว อินดี้มาลูกอินดี้ถอยมา